สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี เนาะตอนนี้เราก็เดินทาง มาถึง ถ้ำหรือเปล่านี่ นะ ตามจุดที่ พ่อหมอแม่หมอ ได้บอก นะครับผม
ลูกเข้าไป ลูกเข้าไปอยู่
มีรอยเข้าไปไหม
รอยรอยเหม็นรอยอะไรก็เขาจะใส่
รอยเม่นบ่
ไม่รู้ว่าทำเป็นที่นี่
ระวังต่อแล้วนะ
เขียน
ฮะ
ไม่รู้แม่ไม่รู้
อืม
กลับบ้าน
แม่ไม่อยู่บ่
เขียนล่างแล้ว
มันมาซักไว้พักร้อนที่สุด
อ๋อ
ขับรถ
นี่รดน้ำทีนี้
มันลังอะไรหรอวะ มันลังอะไรหรอ
รอยเม่นมันลงไป
รอยเหม็น
เนาะใจงอยรอยนะบ่ ไป
อย่าไปเจาะลื่นร่วม
นี่ไงเพิกด้านหน้า
มีแต่รอยตัดป่าแล้วก็เขาอยู่
มีแต่รอยสัตว์ป่าทั้งนั้นเลย
แมงอะไรแมงวัน หนึ่งตัว
พี่น้องทุกท่าน ก็วันนี้เนาะ เป็นวันที่ ออกทำการค้นหาแบบ ทุลักทุเลมากนะฮะ เอฟ ซี เนื่องจากฝนตกเมื่อวาน นะครับ ตอนนี้เสื้อผ้าของเรา เปียกหมดเลยนะฮะ ย้ำนะฮะ เอฟ ซี ออกค้นหาในวันนี้คือ ตามที่ แม่หมอพ่อหมอ นะครับท่านได้ ชี้นำเนาะ ไม่ว่าจะเป็นร้อยหมอพันหมอ นะครับเราก็ ไปนะครับ มีเจอ
แต่ว่าทงทงนี้
รอยธง
หญิงคือที่ได้ยุดเนี่ย
เดี๋ยวเจอกับดักนะนี่
ตรงไหน
แล้วแถวทงนี้
นี่ธงนี่
สอง
สามอัน
ช่องนี้ป่ะ
ฮะ
ช่องนี้หรือวะ
เนาะ
ไหนที่ช่อง
ระวังระวังกับดัก
ไม่ถึงลงไปล่างกันนะกลัวอยู่ด้วย
นั่นดิ
ไม่ไม่ไม่ตามลูกไปด้วย
ระวังด้วย เพราะว่ามัน ไม่รู้ว่ากับดักจะอยู่ตรงไหนเนาะ
เดินตามกันก็ได้
เดินตามกันเดี๋ยวเคลียร์กัน
ไปไปพี่ไปก่อน ว่าผมอยู่ด้านหลังนะ ผมเดี๋ยวผมเซฟ ผมจะถ่ายเก็บหลักฐานไว้ ไป
ข้างบนไม่น่าจะลุกมามันน่าจะดันลุกมาได้นะ
อืม
น่าจะลก
โอ้ยแบบเราจะดันลงมาดิ
ดูเลย
ให้มันรกจัง
ที่ได้อยู่ข้าง
ฮะ
ที่อยู่ข้าง
เนี่ย
โอ้ป่ารกมากเลย เหมือนบ้านผมเลยนะ เอฟ ซี ป่าดงดิบ นะครับผม
น้ำไหลเลย แล้วคนคนคนนี้ ฮะอุบายไม่ตายอีก
น้ำตาม บอกหมาเหรอ
อืม โอ้ยพี่น้อง
เดี๋ยวมึงหลงกูนะ
รกมากเลย ตอนนี้เราหาทางออกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้โห เฮ้ย ฮึบ
อะไรก็อยู่
เอ้ย
มันจะเขียน
โอ้แถวนี้ก็มีเนาะยอดคอนเคียนเหมือนบ้านผม นะครับ ป่าดงดิบเนาะมันต้องมี เหมือนกันนั่นแหละ โอ้โห หืมยังไงนะ
พวกปีนผานี่เก่งเห็นว่าวะ
อืม
หรือจะบุกป่าปีนผา
อ่า
ร่วมกัน
ไป
ไอ้มันปีนมัน
ไอ้นี่เลย
โอ้ทุลักทุเลนะครับ
นี่มันเป็นบันไดอยู่
เออ ไป อันนี้คือหาทางออกนะครับพี่น้อง
มีเราซักความ
เนาะ
เนี่ย
อืม
มาเลย
เอาหมาแล้ว
นี่ไงหมาก็มาแล้ว
บ้านมันเขานี่
เก็บบ้านมัน
อืมอืม
นะทำไมลงไปเถอะวะ
นู่น
ออกไหน
โอ้ย
ไปเลยมึงออกนาก่อนเลย ออกเดี๋ยวออกก่อน
ไป
ไปไปทางไหนมา
จะหลงกัน
ลงไปนู่น
มันไปไม่ได้นะ เอฟ ซี ทุกท่านด้านบน
เฮ้ยจะหลงกันเนี่ยวะ
นี่คุณไปก่อนเลยกูจะได้เดินตามทาง
เพิกหินนี่บ่นี่ นี่ไหมเพิกหินหรือเปล่า ตะบุญ ตาบุญ ตาบุญครับ ไม่มีเสียงตอบรับ โอ้ในที่สุดก็ออกมาจนได้ นะ
เขาข้างล่างเขา
จะมีว่าไปบ้าน
ก็
หินสูง
ทุลักทุเลมากเลย
หินมัน
นะครับผม
มีไหนด้วย
ตามหลัง
ค้นหายี่สิบสี่วันเนาะไม่เท่าวันนี้วันเดียวนะฮะ วันนี้เดินก็ลำบากเนาะ
สำคัญมันหนีที่ เดี๋ยว ยัง
ส่วนพี่อ๋อก็ ลุงยันเนาะ ไปอีก อีกฝั่งเนาะ ไปคนละทาง นะครับ
ทำไปป่าพูด
ถึงป่าข้าวโพดเขาเลยนี่
คนเห็น เดี๋ยวผมรู้
โอ้เขาเขาขึ้นมาเกาะอย่างเดียว
โอ้ต้องวิ่งขึ้นมา วิ่งหรือว่าถอยขึ้นมาเกาะลงไปอย่างเดียว
อืม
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 หายขึ้นไม่ได้
ถอยขึ้นไม่ได้
หาหลุมมีช้าลงมาเลย
โอ้ฝนก็จะตกนะพี่น้อง
ไม่เคยเห็น
มืดฟ้ามัวดินนะ เราก็โอ้ออกมาถึงถนนแล้ว
ทำ
นี่
คิดอุ้ยไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวไปดูวัดก่อนนะ
นี่แล้วบนนี้ขึ้นแล้วบ้าน
นี่
เออ
ใกล้ๆนี่
อืม
ป่านี่
อืม
เราขึ้นอ้อมเนาะอ้อมไม่รู้
เดินอ้อมตามผาเฉยๆมันระยะยาว
นี่ก็เดินเขาเนี่ย
คืนเราบุกไปเรื่อยๆเนี่ยมีหวัง โลกไปเรื่อย
เนี่ยโทรศัพท์ตรงนี้มีกระต่าย
นั่น
มีสัญญาณไหม ไม่มีสัญญาณ เราจะ
นี่แบบนี้
เราจะไปทางนี้บ่
ไม่แต่ก็จะเข้าไปดูวัดก็ให้เขาเข้าหรือว่า
อืม อืม
ไม่ใช่ออกไปเอารถ เดี๋ยวจะไกลใหญ่ เอาก็ไปจอดตรงทางสิบเจ็ดนู้นก็ไผ่ที่มันมีก็ไผ่มาก็
มันไปถึงไหน มันตะลอย
ลงไปทางนี้มันมันมันเชื่อมโยงกันได้บ่
มันมีทางไปตรงนี้
อืม
ฮะมันมีทางไปตรงนี้
นั่นแหละทางทางนั้น
เนี่ยไปกันเนี่ย
เออ
ใช่ใช่ใช่
ไปชุดป่ายาง
ก็ไป
ตรงป่ายาง
ไปทางไหน
ป่ายางที่มันป่าตรงขามก็วัดตะลุน
ไม่บอกไปในนี้ก็ไปจอดก่อนก็ได้ตรง มันจะมี
พี่น้องก็
แถวบ้านเก่าบ้านเอ
เดี๋ยวปรึกษาหารือกันก่อนนะครับว่าจะเอายังไงดีเนาะ
ติดไหม มาที่จะ
มันมีสัญญาณ
เออสัญญาณไม่เป็นนิดเดียว เขาผู้ฟ้าสูงไฟดับเมื่อวานนี่ที่เล่นเน็ตแล้วก็โทษก็ว่าเน็ตตะตะยังกากอะไรน่ะหม้อแปลงระเบิด
อืม อืม
ที่ว่าเนี่ยตะลุนแกบอกตะลุนรีบไปแต่เช้าเพราะพระอดเขา
อืม อ่ะ คลิปนี้ก็อัปเดตไปเพียงเท่านี้ครับโอ้มันจะมาอีกแล้วนุ่น
มีอยู่แล้ว
เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ